สวัสดีครับ ผมคือ LifeEater เกมนี้มันไม่ได้จริงๆครับ มันต้อง cast นะครับ เออเนี่ย มันคือเกม Happy Wheels Boss Levels มันไม่ได้ เกมนี้มันสำคัญที่สุด มันต้อง cast Rating นะ อัพโหลด Today ไปเลยเว้ย มันจะได้เพิ่มความใน อ่า เปิดซิงด้วย map แรก ใครดีครับ นี่คุณพ่อกับคุณลูกนะครับ มันเป็นตัวละครสำคัญ แน่ But the fog begin to appear fog เริ่มหนา หมอกเริ่มหนา until the only thing you said มีอย่างเดียวที่เขาจะใช้มองเห็นถนน ระวังนะ อู้อะไรอะหมอกเริ่มหนาขึ้นและหนาขึ้น อู้อู้โอ้อีกรอบไม่ต้องอ่านสนใจแล้ว ไปเลย แมนอู้ slow down นี่เว้ยเนี่ยระเบิดตรงนี้ เอื้อ Damn it โอ้ย ลงไป เฮ้ย ลูกหล่นเอ้ย ลูก แค่เนี้ย ไม่มีอะไรพิเศษเลยดีกว่าเนี่ย เอา map Get Rich อะครับ search ไม่ได้หรอ ช่างมัน อะไรเนี่ย Ball to เอ่อ kill and have fun ไหนลองสิเฮ้ย not very impossible ไม่ ไม่ ไม่น่ายากมาก ลองดูดีกว่าอะไรปะอ๋อ มีแค่ระเบิดอยู่ตรงเสานั่นเฮ้ย นี่ แค่เนี้ย ไม่มีอะไรยากเลยโอ้ ออนเอามาเลยครับ เอา this week ดีกว่า Top rate this week Mercy or Murder Press เอือเดี๋ยวเดี๋ยว Press อ้าว Press อะไร ใครทักอะไรมา ก็ไม่มีนี่หว่า โอ้ยเช้าอ่ะ ขอทายว่าไอ้จรวดเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ โอ้ยโคตรโหดเลยอ่ะ โอ้สร้างสรรค์ว่ะสุดยอด โอ้เด็กกำลังร้องเพลงโอ้โห โคตรโหดอ่ะ เดี๋ยวดูมีอะไรต่อ กันเฮ้ย PewDiePie อะไรเนี่ย rate ห้า for PewDiePie save replay for Toby Turner เอออู้ โอ้ ปัญญาอ่อนว่ะอันเนี้ยเอาลบสวิงโปเนี่ยชอบสวิงเชือก เอาไอ้แก่นี้บ้างนะครับมันมันติดในตัดได้ เอ้า อ๋อต้อง เอ้าโอ้โหมือไม่เกาะเชือก เออ อ่า เฮ้ยเลยตัวดีกว่า เอานี่ดีกว่านะฮะ อือ เฮ้ย อ่าได้ละ ลงไป ลงไป อุ้ยเวียงเวียงเวียงแอน โอ้ยเออ นี่ครับสวิงสวิงแอนอุ้ยเอื้อนี่สุดเทพ สุดเจ๋งเอื้อ อ้าว you see my move เอ้ยเย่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 เอื้อ อุ้ยแขนขาด เอื้อจับไม่ติด ท่าลงอย่างเท่ <laughs> อย่า โอ้แม่งมีหนามไว้โคตรโคตรเป๊ะอะนะครับ ที่เดิม เอาให้ผ่านเว้ย กระเด้ากระเด้า เด้าได้ไหม เอื้อหน้าสะบัด หน้าปักหน้าปักหนาม อู้ ท่าคำฟ้านะเฮ้ยแล้วกูจะเล่นยังไงแขนเดียวเนี่ยนะ แค่นี้ค่ะ พูดได้ไม่ทันขาดคำเลย <laughs> ขอไว้อะไร โอ้โห ตูด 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 โอ้ตูดหอมจังเลยเออขาปักอ่ะ บักแล้ว เย้บิช โอ้ โอ้ อะไรวะ นี่รอบนี้รอบสุดท้ายละบลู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  เฮ้ย ทำไมเหมือนมีแขนข้างเดียวเลยวะ อ๋อ มันต้องอย่างนี้ เอ้ย เอือโอ้ ไปดีกว่า โหง่ายเหงื่อออกเลย คิวจัสตินเบเบอร์ นี่ แคบโหลดดิ้งเหรอ คอนเสิร์ต มันกดปุ่มนี้ได้อะไร คิวจัสตินเบเบอร์ เย้ เดท ตูม เมเทโอ โอ้โห เอฟโฟตีชอปเปอร์ <laughs> เจม
Damn it!
มูแทน นี่คืออะไรมูแทน <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย อู้ อ่ะ เก็บกดว่ะ เฮ้ย สิบแปดบวกต้องเข้า มาเป็นอะไรที่ ต้องเข้าแน่นอน เรทห้า รีสตาร์ทอินจอย โอ้ อย่าไปเลทมันนะพวกนี้แม่งห่วยกาก เดี๋ยวดิวะ